สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับ Tip and Trick นะครับ วันนี้เลยผมจะ มาแนะนำนะครับ trick หรือว่าเคล็ดลับที่ตอนนี้กลายเป็นเคล็ดไม่ลับแล้วนะครับ ถ้าท่านดูคลิปอันนี้ก็คือการใช้งานตัว iPhone สิบ ในหลาย ๆ รูปแบบที่ หลายหลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน หรือว่ายังไม่เคยมีใครบอกมาก่อนนะครับ อย่างแรกเลยอันนี้ประสบปัญหากับตัวผมเองครับ iPhone สิบ เนี่ยเนื่องจากมัน unlock ด้วย Face ไอ ดี เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเรา จับไปจับมาถือไปถือมาหรือหยิบออกจากกระเป๋าเนี่ยเราอาจจะเผลอนะครับไปกด สั่งงานเอาฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมาก็คือฟังก์ชันซูมหน้าจอเห็นไหมครับ มันจะมีหน้าต่างซูมขึ้นมาสำหรับคนที่สายตาไม่ค่อยดีนะครับก็จะซูมแต่เราซึ่งไม่ต้องการใช้งานฟังก์ชันนี้เนี่ยเพราะมันขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเราจะมีวิธีปิดฟังก์ชันนี้อย่างไรนะครับ สำหรับวิธีการปิดฟังก์ชันซูมนะครับให้ใช้สามนิ้วนะครับสามนิ้วเคาะไปที่หน้าจอนะครับที่ว่างๆบนหน้าจอนะครับมันจะเป็นการสั่งปิดฟังก์ชันซูม เห็นไหมครับหายไปละฟังก์ชันซูม แล้วถ้าเราจะสั่งเปิดก็คืออย่างนี้หลายคนเจอหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับมันเกิดจากการที่เราเผลอเอามือสามนิ้วเนี่ยไปแตะถูก วิธีจะปิดมันก็คือเอาสามนิ้วไปเคาะสองทีบนหน้าจอบนที่ว่างๆมันก็จะหายไปนะครับ อ่าอันนี้เป็นทริปเป็น tip and trick อย่างที่หนึ่งนะครับ ส่วน trick อย่างที่สองเนี่ยอันนี้ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือการใช้งาน Face ไอ ดี ประโยชน์ของ Face ไอ ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเรา มีเสียงแจ้งเตือนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นริงโทนนะครับโทรเข้าหรือเป็นเสียงเราอาจจะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ตอนเช้าอย่างนี้ แต่เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูอ่ะเราจะลองในที่นี้เอาแบบง่ายๆนะ ผมจะตั้งเวลานับถอยหลังสิบวินาทีแล้วเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนถูกไหมครับมันจะเป็นเสียงแจ้งเตือนพอเวลาเรามานับครบถอยหลังสิบวินาที เดี๋ยวลองดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะใช้งานร่วมกับ Face ไอ ดี นะครับ เนี่ยถ้าเป็น iPhone ปกตินะครับรุ่นอื่นที่มันไม่มี Face ไอ ดี เนี่ย เวลาเรา มันมีเสียงแจ้งเตือนเข้ามาหรือว่าเช้าๆมันปลุกเนี่ยเวลาเราหยิบขึ้นมามันก็จะดังอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าเราจะไปกดว่าเอ้ย รับรู้แล้วนะว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับหรือว่าไปรับสายเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็น iPhone สิบ นะครับขอแค่ ให้มันเห็นหน้าเรานะครับเนี่ยผมเปิดหน้าปุ๊บ พอมัน Face ไอ ดี มัน detect หน้าเราได้มันก็จะเบาเสียงให้เองเลยโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ สมมุติอ่ะผมวางเอาไว้นะครับผมวางเอาไว้ตั้งเวลาไว้สักอย่างหนึ่งอ่ะมีให้มันอะลามนะครับ พอถึงเวลามันก็เลยดังนะครับ ผมหยิบขึ้นมาปุ๊บ มันเห็นหน้าผมละ Face ไอ ดี มันเห็นหน้าผมละ เสียงมันเบาอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้เวลามีสายโทรเข้าก็ใช้ได้นะครับ ก็คือพอมันเห็นหน้าแล้วปุ๊บ Face ไอ ดี มันเห็นหน้าแล้วปุ๊บ มันก็จะเบาเสียงให้เลย อ่า เป็นอีกอันหนึ่งที่ อืม ทำมาได้ดีพอสมควรนะครับ ก็คือน่าสนใจเลยแหละ เป็นการใช้งานประโยชน์ของ Face ไอ ดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วน ทริคอย่างที่สามนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีปุ่ม Home แล้ว เวลาเราจะเรียก Siri ทำยังไงครับ มีวิธีเรียก สอง วิธีนะครับ วิธีหนึ่งก็คือให้กดปุ่ม Lock Screen ค้างเอาไว้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ Lock Screen ค้างไว้ปุ๊บ มันจะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมา Siri นะครับ <laughs> มันจะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมา หรือไม่เรามีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นครับ ก็คือให้เป็นเสียงเรียกนะครับ อันนี้ซึ่งก็มีใช้มาตั้งแต่ในรุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็คือหวัดดี Siri วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้มีท้องฟ้าแจ่มใส และอุณหภูมิสิบหกองศา
เนี่ยครับไม่ต้องกดปุ่มเลยนะครับ
ที่กรุงเทพมหานคร
ก็คือใช้เสียงเรียก Siri ขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนอย่างที่ Tip and Trick อย่างที่สี่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าพอมันมีแหว่งแหว่งข้างบนนะครับ มีแหว่งแหว่งข้างบนเนี่ย เวลาเราจะดูแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยเราก็ต้องรูดลงมาถึงจะเห็นนะครับ ถึงจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้ก็คือต้องรูดบางคนบอกว่าโหไม่สะดวกอะมือไม่ว่างไม่อยากรูดทำยังไงนะครับ มือไม่ว่างไม่อยากรูดทำงี้ครับ หวัดดี Siri แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ไอโฟนของคุณชาร์จไปแล้ว สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถาม Siri เลยว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องจับไม่ต้องจับมือถือเลยนะครับนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เอามาแนะนำกัน อีกอันหนึ่งก็คือการสลับแอปนะครับ สมมุติว่าเราเปิดแอปหลายๆตัวอยู่นะครับ วิธีสลับแอปเนี่ยก็คือลากค้างขึ้นมานะครับ อย่างที่ในไลฟ์ผมเคยทำให้ดูแล้วนะครับ เราขึ้นมาเลือกแบบนี้ก็ได้ในการสลับแอป แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ ก็คือเราลูดจากข้างล่างเลยครับ นะครับ ลูดลูดแถบ Home นะครับ แถบ Home ข้างล่าง นี่ครับวิธีการสลับแอปที่ง่ายมากนะครับ อ่า ไม่ต้องให้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ ใครถนัดแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแอปเร็วๆ เวลาเราไปทำงานเนี่ย นอกนอกสถานที่อะไรอย่างนี้นะครับ อยากเปลี่ยนแอปเร็วๆก็เนี่ยเห็นไหม สังเกตนะครับว่าผมสามารถใช้งานมือเดียวได้ อาจจะต้องจับระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใช้มือเดียวได้นะครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายในกรณีที่สมมุติว่าเราใช้ใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันแฮงขึ้นมานะครับ เครื่องมันเกิดแฮงเกิดเอ๋อขึ้นมา วิธีการ restart หรือ reboot นะครับ เป็น force reboot ของมัน อ่า เป็น force reboot ตัว iPhone สิบ เนี่ย ให้ใช้วิธีนี้นะครับ กดปุ่มนะครับ กดปุ่มตัว volume up นะครับ แล้วก็ volume down นะครับ แล้วก็กด lock screen ค้างไว้จนกว่ามันจะ reboot นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็ lock screen ค้างไว้ กดค้างไว้เลยนะครับจนกว่ามันจะขึ้นจอดำนี่ครับ เครื่องมันถูก force reboot เรียบร้อยแล้ว ก็คือใช้ในกรณีที่ว่าเราใช้งานไปแล้วอยู่ๆ เครื่องมันก็นิ่งไปเลย มันไม่ตอบสนองอะไรนะครับ แล้วก็ force reboot ได้ด้วยวิธีนี้ครับ นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ Tip and Trick ง่ายๆนะครับ กับ iPhone สิบ สวัสดีครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับ